เย้ โอเค เอ็น เจ เอ นะผมวันนี้จะมามาเล่น Die in นี่ครับ one hundred Way จะเป็นไงเป็นเล่นกันเลยครับผม บอกไว้ก่อนนะวันนี้จะกลับมาความกวนมากขึ้นนะผม ช่วงนี้จะเปลี่ยนเวลาการอัด คลิปเพราะไม่ได้คิดนานมากผม แล้วก็จะอัดคลิป ประมาณ สองถึงสาม คลิปนะฮะแล้วแต่ความขยันโอเคมา เดี๋ยวคนนี้จะเก็บหนังสือแล้วก็ต้องช่วยเขานะผมโอเค คนแรกไปที่ไหนครับ แล้วทำให้ เขาตายนะผม ผมก็เลยไม่เก่งมากหรอกครับโอเคชนะ โอเคอันนี้มันบาปนะไม่ควรทำตามครับไปตีปลาครับผมไม่ดีไม่ดี อันนี้ครับกดตามครับโอเคแล้วจะผ่านเย่ โอเคอันนี้อันนี้รู้สึกต้องลดลงมาปะ นะน่าจะใช่ ระวังหนูวิวนี่ครับผ่านแล้วโอ้โห โอเคครับ หมดเลยนะคือเขาฝากบอกมาว่า ตายเลยป่ะ คือเขาฝากบอกมาว่าครับช่วงนี้เขาอาจจะไม่ลง คลิปเลยเพราะว่า เป็นโทรศัพท์ใหม่ และโทรศัพท์ เป็น iPhone นะคือเขาไม่ยังไม่สามารถหาแอปที่สามารถอัดวิดีโอได้ นะครับผม ผมก็หาได้แล้วหาได้แล้วนี่เรียบร้อยผ่านผม เยี่ย เล่นต่อครับคุณผู้หญิง เฮ้ยเออเข้าน้ำต้องปิดเปิดประตู เรากำลังขี้ออกขี้สบาย เก็บตังค์และเก็บเวลให้เยอะที่สุดนะฮะพยายามเดี๋ยวแพ้ มันเออเดี๋ยวเร็วครับ อันนี้ต้องพยายามขีดเส้นมาต่อสายให้เขานะ เฮ้ยนั่นน่ะช็อตแน่เลยเออไม่ได้ต่อสายตรงนั้น พลาดพลาดพลาดขอโทษ เหลืออีกครั้งเดียวครับ อยู่กึ่งกลางมันจะรอดนะผม เอ๊ ซ้ายขวาครับ เออแล้วลมจะไปตามนั้นอ่ะ อันนี้รู้สึกต้องฆ่าปลาพวกนี้ใช่ไหม เออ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  เออเฮ้ยไม่ทัน ต้องกดตัวปลาสีม่วงนะฮะเพื่อให้มันตายนะโอเค ก็รอเลยตังค์ไม่พอ เย้ได้ตังค์มาสามโอ้ได้รางวัลมา เออเล่นใหม่อีกรอบนะผม แล้วก็จะจบคลิปเลย ตัวเขาได้รู้เวลาการถ่ายคลิปผมว่าเป็นเป็นเวลาไหนนะครับ ก็กดไลค์กดติดตามรอเลยนะครับผม อันนี้ต้องเล่นที่แก้วที่ไม่ใส่ยาไปกินนะครับ ต้องตาไวนิดนึงนะอันนี้เป็นเกมฝึกสมองจริงๆ โหลด โอเค นี่ไงเห็นไหมถ้าแบบ ไม่อย่างนี้ก็ไปอย่างนั้นนะครับผม ไม่ balance โอเค เช่นอย่างเงี้ย แล้วก็ ไม่รอ มาแล้วมาแล้ว เก็บมาเนี่ยโอเคถ้าอย่างเงี้ยเราได้นะ เก็บเก็บแล้ว ละเอียด โอเคโอเค อันนี้ มันอีก เออ สองสามสองอะไรวะเอ้าถูก ถูกเนี่ยโอเคครับ โอเค อันนี้ให้เลื่อนตัวเหมือนเดิมครับ ให้หลบรูนะ เพื่อจะไปที่รถบัสอันสวยงามของเรา เน่วู้ โอเคแล้วครับผมไป อนุสาวรีย์ผมไปแล้ว มาครับผมแล้วต่อไป เฮ้ยอันนี้ทำไงอ่ะเอ้ยอันนี้ไม่รู้จริงอันนี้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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวโอ้ยรอดเด็กน้อยเอ้ย รู้สึกจะเลื่อนมั้งเลื่อนให้ไฟดับ อืม โอเคโอเคโอเคอันนี้อันนี้อันนี้ต้องเลื่อนจ้ะต้องไวจริงนี่ต้องไวจริงไวจริงโอ้ยโอ้ยอันนี้ผมไม่ค่อยรอดเลยนะ ไม่ค่อยไวเท่าไหร่ สีมืออ่อนนั่น ต่อไปทิมต่อไปทิม โอเค toilet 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 ฉีดสบายเลยไม่ลุง อันนี้ก็ต้องกดอย่างเดียวครับ คืออย่าให้มันตก โอเค ตกแล้ว โอเคครับท่านผู้ชม ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ช่อง เจ เอ็น เจ เอ Channel ด้วยนะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็เอาผมประมาณนั้นกดกระดิ่งด้วยนะ โอเคครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ทุกคน บอกเวลาลงคลิปแล้ว โอเค